สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทิพย์จะมา ถอน ต้น เนี่ย อะไรอะ พริกหวาน เพราะว่าเขาเริ่มที่จะอย่างเงี้ยเขาเริ่มที่จะหักเริ่มที่จะอันนี้แล้ว คือเขาไม่อยู่แล้ว คือเขาได้เวลาของเขาแล้ว คือเขาไปแล้ว แต่ว่าพวก ลูกเขานี่ยังเยอะอยู่เลย เสียดายลูกเขานะ แต่ว่ามันเอาไว้ไม่ได้แล้ว เอาไว้ไม่ได้แล้ว มันไอ้นี่แล้ว ก็จะถอนออก ทำความสะอาดออกว่างั้นเถอะ เนี่ย ดูเขาเริ่มที่จะหักที่จะอะไรไปแล้ว แล้วก็ ต้นเขาเริ่มที่จะขึ้นราว่างั้นเถอะ ก็จะมาถอนทำความสะอาดออก เนี่ยเราไอ้นั่นเข้ามาไว้ข้างใน บัวหิมะเอาเข้ามาเก็บข้างในเนาะ เนี่ยพวกที่ตัดที่อะไรออกยังไม่ได้เคลียร์เลยยังไม่ได้เอาออกเลย เดี๋ยวจะมาถอนไอ้นี่ก่อน พยายามทำความสะอาดออกดู ต้นเขา พริกหวาน ใน greenhouse ก็จริงนะช่วงนี้อากาศวันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกเลย มันก็จะเย็นหน่อย ถึงดูอยู่ขนาดอยู่ใน greenhouse ยังใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ เพราะว่าอากาศมันเย็น อันนี้ก็จะออกเหมือนกัน ดูเขาเริ่มที่จะหักที่จะอะไรแล้ว ก็ ไม่อยู่แล้วอะ อย่างเงี้ยดูสิ ลูกยังเล็กอยู่เลย ก็ตัดออกซะ คือเขาไม่อยู่แล้วเนาะ เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ รกมันต้องตัดออกเนี้ยดูสิลูกเขาดูลูกเขา ยังเล็กอยู่เลย มันไม่มีอะไรมันไม่เกิดอะไรขึ้นแล้ว เพราะว่ามัน หมดแล้วเวลาของเขา คือ ผักที่เนี่ยถ้าจะปลูกก็ต้องดูด้วยว่า ตัวไหนที่มันได้เก็บเกี่ยวเร็ว ถ้า ผักที่เก็บเกี่ยวช้านะปลูกที่นี่ไม่ได้ เพราะว่า หน้าร้อนเรามันไม่เยอะ เนี่ยอย่างนี้ดูสิ เสียดายนะร่วงไปแล้ว ร่วงไปแล้ว พอถึงเวลาเขาก็ไปเอง อย่างกะเพราไปหมดแล้ว แมงลัก ก็เหลืออยู่ต้นเดียวมั้งนะแมงลัก แต่ว่าโหระพายังเหลือเยอะอยู่ โหระพาน่ะ ดู ต้นเขา อย่างเงี้ย นั่นน่ะลูกเขา เขาจะเป็น เปื่อยตามข้อเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ หัก เนี่ยลูกเขา ไอ้ลูกเขาอย่างงี้นะพูดถึงอ่ะ เอาไปกินมันก็ไม่อร่อยนะเพราะว่ามันจะออกเหม็นเขียวเพราะว่าเขายังไม่แก่เนาะ เขายังไม่แก่ กินก็ไม่อร่อยแต่ก็เก็บเพราะความเสียดาย เก็บไว้ก่อน ดูก่อนว่าจะทำยังไง เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ลูกเขา อย่างเงี้ย มันกินไม่ได้มันไม่อร่อยมันเหม็นเขียวมันลูกมันอ่อน ปลูกกว่าจะได้ดูสิลูกเขา ปลูกกว่าจะได้แต่ก็ ไม่ได้กินเพราะว่ามัน เวลามันน้อย เวลามันน้อยอย่างนี้มันดูสิดอกก็ยังเยอะอยู่เลย แต่ก็ไม่มีประโยชน์แล้วดอกก็เยอะอยู่ เหม็นเขียวกินไม่ได้ลูกอ่อนก็ ป้าเสียดายไหมเสียดายอยู่แต่ว่ามันไว้ไม่ได้มันก็ต้องตัดทิ้ง เนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ผูกเชือกไว้ ผูกต้นเขาแบบว่าให้เขา ขึ้น จะได้ไม่ล้มอะไรเงี้ย หาไม้ผูกให้เขา ค้ำให้เขาอย่างเงี้ย เนี่ย ต้องรื้อออกอ่ะ ได้เวลาแล้ว เหลือต้นมะเขือเทศแล้วก็แตง ที่ยังไม่ได้รื้อนะแต่ต้องได้รื้ออ่ะ นี่ดูสิ เขาหักเขาอะไรไป คือมันหมดเวลาของเขา บ้านเรานะมันปลูกไม่ได้แถวแคลิฟอร์เนียใช่อยู่ แถวฝั่งทางนู้นอ่ะมันจะปลูกง่ายอยู่ ฝั่งทางนี้จะปลูกยาก เนี่ยอย่างนี้ดูสิ ลำต้นเขาก็จะออกประมาณนี้ ฝนตก ดูต้นนี้อย่างงามเลย ดูลูกเขา ลูกเขา อย่างนี้เลย เพราะไว้เขาก็ไม่โตอ่ะเพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว ดูลูกเขา มันเยอะนะพูดถึงอ่ะ เก็บไป แต่อย่างนี้ มีแต่อย่างนี้ เยอะแยะ เก็บไป ทำความสะอาดในกรีนเฮาส์เพราะว่า ข้างนอกมันก็หมดแล้วแหละพูดถึงอ่ะ เหลืออยู่ นิดๆหน่อยๆที่จะทำความสะอาดเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนมากคือถอนหมดแล้วบัวหิมะก็ถอนหมดแล้วแก่นตะวันก็ถอนหมดแล้วแต่แก่นตะวันยังไม่ได้เอาเขาเง่าเขาฝังดินลงกลับลงไปเลยนะ วันนี้ฝนก็ไม่ได้ทำเดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนจะฝังเขากลับลงไป แต่ตัวที่ฝังไปแล้วก็มี แต่ข้างในกรีนเฮาส์นี่จะเหลือนี่ก็มะเขือเทศที่ต้องได้ออกนะ แล้วก็แตงดูแตง ไม่อยากจะทำก็เลยนะ รอให้เขาแบบว่า ไม่ไหวจริงๆก่อนถึงจะทำ เพราะว่าเสียดายลูกเขา <laughs> มองเห็นแล้วมันยังสวยอยู่ ลูกแตงอ่ะ แต่ตัวนี้คือเขาไปแล้วไงเราก็เลยต้องทำ มันจะหักอย่างเงี้ย ปลูกยากอยู่ บางสิ่งบางอย่าง แต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยมีศัตรูพืช จะมีก็แต่ทากนั่นแหละ จะมีก็ทากแล้วก็ ดูซิดอกเขา ยังเต็มอยู่เลย ดอกอะ แต่ว่า เริ่มที่จะแบบ ไม่ไหวแล้วเริ่มขึ้นราเนี่ย เขาจะขึ้นราตามป้องเขาเนี่ย ไม่รู้เห็นปะเนี่ย ป้องเขาจะขึ้นรา แล้วก็เหี่ยวเฉาไป ตุยไป อย่างนี้ ประมาณนี้ หมดแล้วดูต้นนี้นะ ดูต้นนี้หน่อย แต่เริ่มไปแล้วเห็นไหม เริ่มไปแล้วแต่ดู ลูกเขาดูนะ ลูกเขาอย่างสวยเลย เขาเป็นเลทเกินอ่ะ ติดลูกเลทเกินมันก็เลย ทำอะไรไม่ได้ อย่างนี้เลย